33 เหมือนเดิมค่ะ ข้อสอบข้อนี้เป็น pre-test สวนกุหลาบเมื่อปีก่อนเนาะปีไม่ใช่ปีล่าสุดนะ ปีก่อนหน้านั้น สายดินมีหน้าที่อะไรเหมือนเดิมนะ เทคนิคถ้าเงื่อนไขเยอะยาวมาก อ่านคำถามก่อน สายดินมีหน้าที่อะไรคำถามมีแค่นี้ค่ะ จริงๆไม่ต้องใช้ข้อมูลข้างบนก็ได้ ใช้ความรู้ที่เราเรียนมานะ เรียนมาแล้ว สายดิน มีหน้าที่อะไรสายดินมีหน้าที่อะไร สายดินคือถ้าสมมุติว่าเหมือนที่คุยเรื่องกระแสไฟฟ้าเนาะ กระแสไฟฟ้าถ้าไหลผ่านตัวกลาง ตัวกลางต้องทำให้กระแสอิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ได้ ถ้ามันเคลื่อนที่ได้มันจะไปไหน เหมือนเรา ไม่ใช่ตัวอย่างนะ จะได้เข้าใจง่ายๆว่าถ้าเรานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟ ไฟมันก็จะช็อตโอเคปะเพราะว่าไฟมันจะผ่านนิ้วกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะไหลผ่านตัวเราค่ะ แสดงว่าเรานำไฟฟ้าได้ แล้วหาทางลงดินโอเคไหมแล้วหาทางลงดิน เพราะฉะนั้นเขาจะมีรองเท้า safety ในโรงงานที่ทำให้กระแสไฟฟ้ามันผ่านไม่ได้ก็จะ safe ได้ประมาณหนึ่ง เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าสายดินข้อนี้ง่ายเลยก็คือป้องกันการถ่ายเทประจุ ใช่ไหมถ่ายเทประจุก็คือมีสายดินเพื่อแทนที่มันจะผ่านวัตถุผ่านตัวเรามันก็ไปทางสายดินลงสู่ดินตามชื่อเลยค่ะ ตอบข้อ3ตอบข้อ3ไม่มีใครผิดนะ